สบายดีป้าลุงสบายดีทั้งหมดทุกบอก พบพอกับสองน้องออนคือเก่าป้าลุง
สวัสดีพี่น้อง
มากับปัดสาย ขุดกบอาจารย์
ถามบังโตกบอัน แม่เบาลูก เนี่ยน้ำนะพี่พี่น้อง
แย่ แย่เป็นน้ำเครื่องไม้บ่
มันแม่นน้ำกบอยู่บอกกบยังคือเหี่ยวกันกระเดาเลย
จ้ะ อะไรมาแต่น้ำสาง
น้ำกบเหี่ยวปะนี่โท
ว่าตัวนี้น่ะก็มีน้ำคือกันน้ำบ่หลาย
เลิกอยู่ ตัวใหญ่เลิกเบิ้งของแม่ ใส่ เอ๊ะนี่ได้กี่เถิงเลย นุ่งหยวดโลด
กบบ่ดักหรือขี้ต้ม <laughs> มาล้างเสียงจันหาคุดแน่
ต้านมาทางบนนี้
น่ะหาเด็ดแล้วบ่นะคุดนะ เลาะจนอ้อมน่ะสางบ่เห็นฮู้เพิ่นว่า
หูอืด เบิ่งสิค่ะเบิ่งรุ่นกบนะคะ
สิมีหรือบ่ เกี่ยงเลยค่ะหางไม้ใช่ปะจ๊ะ
ในกันหน้านี้
อ้า
ดูที่ทุบน้ำนะ
มีบ่
ถ้าอยากให้รู้ตั้งกล่องก้นขึ้นถึงผ้า
ป้าน้ำคือหลายแท้ มันมันมันเด้คือทั้งเทิงบ่ได้ป้าฮู้มันน่ะ
จุก จุกค่ะปลาหน้าหย่อยสุดๆพี่น้อง้
ฮู เนี่ยเครื่องไม้พู้
ไปช้องเลยได้ลามามันด้วย
เอาอะไรตัวหนึ่งผู้ใด
ของสองโตเลยนะของ
ขุด ขุดหูแรกก็ได้ตัวหนึ่งไปเลย
ค่อยๆเบาๆมาด้วย
แม่บาลุงก็ได้ตัวหนึ่ง
ค่อยๆนะฮะนะคนหิวขึ้นนะ
ว่าส่งดอกสาวหัว
น้ำสะอายลงมา
แม่น ผู้อึดอีหลีเหรอ เดี๋ยวแม่บาลุงเอาในนี้ปะลุง ตัวหนึ่ง ตัวน้อย ละ
อืม
<laughs> มันขึ้นเทิงเลยเลยเดี๋ยวฮูนะ
อยู่
เดี๋ยวเพิ่งออกไปไกล ฮะ เออแป๊บนึง
รุ่นอีกคู่ต่อไป มันมีสองคู่นะ
เอาไปแท่งนั่นเนาะหรือได้บาทหนึ่งมันเต้นออกอยู่ไหน
ที่หน้ามันบักลายหนู
เออแท่งบาทที่ท้องน่ะ
ขี้ต้มบ่จักปะ
ว่า ไอ้หุ่นทึกในมือนี่นะ
ตัวกระตกจกนี่ต้มแล้ว ตายเลย
อืมจกเลยเด้อ
กบ
กบบ่
กบ
กบหังยังบ่เทิงยังกบกบ <laughs> แขนเสือแขนเสือ
ยังบ่เทิงเทิงกันเสือยังบ่เทิงอยู่
เรื่องคืนอีกแขนเสือนะ
เมทไปเลยจะส่งเตอ
<laughs> พูดอีกก่อน แปลว่าหู้มันอัดก็เป็นหูบางหูก็มีเดี๋ยวน้องกบกันเนาะ นะเนี่ยหูมันฮะ พอซาน้ำขึ้นก่อน
ฮะ ถ้าน้ำขึ้น ทางตัวอ่อนเนื้อเดี๋ยวมันจะไปเตะอ่อน
ทำว่าอ่อนขี้ต้มมานะ เอาเลยยังบ่ถึงอยู่
ยัง
โจ้งมาบ่ได้ว่าสิมีกบยังมีแต่ขี้ต้ม อือสิสุดแขนเลยนะนี่
เย้
กบบ่
กบนี้
นั่นมา เอ้วกระแทงถือโตมันก็ยังว่า
ไม่ใส่
ได้ กบดังแข็ง
อ้าว
ยังงอ่อนมาแทงยัง
ยังดังอ่อนอยู่
เออ
เนี่ยเฮ้ย
ยัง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 
เห็นบ่
อืมมีน้ำนะครับ
ไปแกะอยู่
รุ่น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 ตัวใหญ่หรือตัวน้อย
รุ่นพี่น้องรุ่น
โอ้ย เนี่ยลงไปแบบนี้ต้มเต็มหนาบ้ะ มันทางไหน
อ้า
เห็นบ่ผีน้ำขึงไม่แย่
ยังเลยค่ะ
ยังมีกบเสยเนาะยังอยู่ด้วยยาย ได้กบอีกเลย
<laughs>
กูนะหันบริจกเนาะเขาจะว่ามีรีบ
จกมาอีกด้วยฮะ นี่ยายเขาว่าจะไปจกอีกลูก
เดี๋ยวว่าเอาลงแขนจืดอะไรกันนะนะ
ไปจกไปจกไหม
นึกหูทางล่างนะแย่ด้วยฮะป้า
ไปจกต้นนั่นน่ะ
ป้าในในข้างหน้านะ หูนะ
เออไปตั้งนี่เนาะ
อืมจะพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึง
เอาแมงซอนนะสิ
คนมันตัวใหญ่
กี่ตม อ้าตัวน้ำ
มันน้ำยังไงค่ะ
จาก ถ้าบ่คูดแล้วจกเบิ่งเนาะ
ยายจะโจกโลกนะ โจกแค่เฮา
ไปก็ งานคน
ไปหาหูของเก่า
น่าพูดได้บ่อนไม้เขาเสียบได้นี่นะ แต่พูดว่าสินึกได้บอกเขาไม่รู้เนาะ เขาเสียบไม้ไว้
โอ้ยข้าแง่ข้าอ่อนเอ้ยบ่ได้กิน
เอา ข้าแยง
ตาแยง อุ้ย ที่จะหูเสียงเท่านี้เนาะ จะสะอ่อนเลย
ไม่ใช่ระบาดโอ้
พูดเสีย
โอ้ยแง่มันใหญ่นะ แต่บ่เป็นตามีสุดๆยายมาจมดู
นะ น้ำเครื่องไม้อีกวะ
มันท้องแล้วนี่นะมาจมเบิ่ง
ถึงไหม
อืมน่ะนี่ มันหักข้าแง่
กระต้นอื้อแค้นเสืออะไรวะ
ล้มบ่
แข็ง
บ่เทิงบ่
กบลังแข็ง
กบหลังแข้ง
กบดังแข็ง เออ
เอ้า โอ้ตัวบางใหญ่นะรอดรอด กระปูไปลงเลย
ไม่ใช่จะเทียม
ใส่ กระปูแล้วมันบ่เห็นครับ
ยกดูใหญ่นะ
ตากระปู
ยายยายยาย
เด่นนะเด่น
ใช่
หาแม่นงูใช่ไหมนายเนาะ
โอ้ยหน้าเป็นงง
แม่นบ่
ยายยาย
ได้อีกแล้ว
ยายยายกูกูพอ
ว้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมีแต่ลูก
แต่ลูก
โอ้มานเว้ย
อืม
เห็นแล้วกระปูน่ะ
เห็นอยู่ระหว่างเด่นนะเด่นนะ
เอาไปได้
เด่นทางหนาจ้ะทาง เท่าไหร่ลายโต้ได้นี่สี่หาโต้ได้นี่เนาะ
อืม เนี่ยไม่กูได้สุ
ไปถีบหมดไม้บ้านนี่
ที่มือก่อนนี่ดิ ไม่ก่อนป้าได้ใช่สะ
อ๋อ
ไม่
ผู้เด้ม
อืม
แล้วบอกน่าเสียใบให้เด้ไม่ไปซะ
ถือไปบ่
บอกแล้วว่าน่าเสียผู้ไว้หันนะ
ไม่ใช่แหละมันบ่มันมันเสียหูไว้
บ่เฮานี่ได้เสียใบนะหัน
มีน้ำที่เดียวอ่อน
อืมกูต้องเลิกตื้อๆ เออตื้อๆเงินนี่กันเนาะ เป็นหมองอยู่
บางหูเจ้ามึงดูหูนี่ หูนี่บ่เป็นตามีนะ
นี่ นี่ก็มีน้ำเนาะ
หุ่นเดี๋ยวปะ
มันจะเป็นวางหูมีน้ำกันนะ
ที่ดูโทษ
ใช่
ที่ไปตักน้ำท้องก็ไม่ค่อยโลดนั่นเลย
แต่จักโต้หลายๆบทโพนะ
ต้นนี้น้อยมอง
มันใกล้น้องน้ำเนาะ
พูดต้นนี้น้อย
น้ำอีกเลย หัวนั่นน่ะน้องน้ำนี่
เลิกบ่
หืม
จะเจียมมาจกรถ
ลูกมันทุบบ่ได้โชคได้ลูก
จกแล้วกบก็เต้นก็เลยบ่จกเนาะ
ว้าย
โอ้
มันได้โซ่นะว่าซั่น
โอ้บ่เป็นตามี
ล้างแข้งก็เอา
บ่มี
นี่บ่ เอาเรามาเนี่ยจะนะ
ไปเบิ่งดูหูตัวเขาเสียบไม้ไว้นะหั่นน่ะ
แต่หูเกี่ยงนะมีน้ำมีน้ำนี่
อิหยัง ล้างแข้งบ่ ก้อนดินบ่แม่นบ่ เออกระปูเนาะ
ตามเจ้าตามจากว่าเห็นคนดิน
กบกบกบนี่กบนี่
เอ้า
มารุ่นมาโจก
กบกบว่าซั่น
อ้าวก็บ่โจกได้แหน่ แหน่มันก็ขึ้นมา
อืมอืม ตั้งบ่มีตัวใหญ่นะมีตัวลูกตลาดเนาะ
อืม
ลิ้น
กบอีเด้อปะลุง
นั่นแหละหูบ่จกไม่เจ๊เนาะ
อืมทีมห้าคุดได้หูน่ะเออบ่ต้อง
แม่น
เดี๋ยวพูดต้องพาต้องดีไปเนาะ
มาฮอดนี้ก็สิได้ลาแล้วปะลุงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องออนนี่เด้อปะลุง
ต้องแม่ว่าลุงเด้อปะลุง
จ้องแม่ปะลุง <laughs> เบิ่งมือบ่สังเกตมือ
ว้าย
<laughs> พอกันคลิปหน้าปะลุง